ตัณหาปัจจยา อุปาทานัง อุปาทานะปัจจยา ภโว ภวะปัจจยา ชาติ ชาติปัจจยา ชรามรณัง โสกปริเทวะ ทุกขโทมนัสสุปายาสา สัมภวันติสะ เกวลัสสะ ทุกขขันธัสสะ สมุทโยโหติ อวิชชายะตเววะ อเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ สังขาระนิโรธา วิญญาณเจริญขึ้นแล้ว หนึ่ง ข้าพเจ้ารู้กาลที่เป็นอนาคตได้ว่า โลกจักวินาศ หรือจักเจริญขึ้น